รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนแน่ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนแน่ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ ใจเธอคนนี้อาจชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
ขนมฝีมือเมลี่ เมลี่เขาทำให้เธอ ฉันถามให้เมลี่ทำ อร่อยนะ รับไปสิ
นี่เธอไม่โกรธฉันหน่อยเหรอ ฉันแกล้งเธอตั้งหลายครั้ง
ก็ตอนแรกก็โกรธ แต่แม่ฉันสอนว่าเราต้องรู้จักให้อภัยคนอื่น
นี่ดาเนียเองนะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ดาเนียไปเที่ยวที่คลับรีสอร์ทที่เมืองโทมามุประเทศญี่ปุ่นด้วยล่ะทุกคน
นี่หนูมาเป็นแม่มดจริงๆเหรอคะ
เบาๆลูกเดี๋ยวคนได้ยิน
ไม่น่าล่ะถึงมาม่าเสกให้องุ่นหายติดคอหนูได้ ถ้ามาม่าไม่ช่วยหนู หนูคงชักกระเดวกระเดวตายไปแล้วค่ะ
เมลี่ อันนี้อร่อยมาก เธอเสกได้อร่อยจริงๆ
เฮ้ย ฉันไม่ได้เสกอะไรมาเลยนะ ฝีมือล้วนๆจ้า
เอ็งไม่รู้หรอบ้านเมลี่อะเป็นร้านอาหารใหญ่
ไม่น่าล่ะ ทำไมถึงเธอทำอาหารได้อร่อย ทำขนมก็อร่อยเหมือนกัน เธอนี่ฝีมือเชฟจริงๆเลย
อะไรของเธอ
ขนมฝีมือเมลี่ ฉันถามเมลี่ให้ทำให้เธอนะ อร่อยนะ รับไปสิ
นี่เธอไม่โกรธฉันหน่อยเหรอ ฉันแกล้งเธอตั้งหลายครั้ง
เธอไม่จัดการน้องใหม่หน่อยหรือฮันนี่
ฉันจัดแน่ เงียบ ซุ่มซ่ามจริงๆนะยายเด็กใหม่ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ
ไม่สวยก็ไม่สวยแถมยังซุ่มซ่ามอีก เชิญเลยฮันนี่เชิญเลยฮันนี่ เชิญเลยฮันนี่เชิญเลยฮันนี่
ก็โกรธนะตอนแรก แต่แม่ฉันสอนว่า เราต้องรู้จักให้อภัยคนอื่น ฉันรู้แหละว่าเธอแกล้ง ถ้าเธออยากทำร้ายฉันอะเธอก็ทำมากกว่านี้อีก ทานให้อร่อยนะ
เดี๋ยว ขอบคุณนะ
อยากกินนะฮันนี่นั่นใส่ยาพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ใช่ใช่ขืนกินไปช้าแงะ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 แน่
ไม่กลัวหรอกอย่าฉันมีวิธีทดสอบยาพิษที่ปนเปื้อนอยู่
โอเคไหมพิงกี้
ก็โอเคนะ
นี่แปลกนะยายฮันนี่เขารับของง่ายๆไม่อยากจะเชื่อเลยหรือจะมีแผนอะไรอีกก็ไม่รู้
คิดมากนะไม่มีอะไรหรอก ฮันนี่ขอบคุณด้วยนะ
หรือว่า ฮันนี่ผีเข้า
เฮ้ยหรือจะผีออกเพราะปกตินางชอบทำหน้านิ่งๆเหมือนผีดิบอย่างนี้เลยอะ
เมานะเนี่ยเดี๋ยวฮันนี่เขาก็ได้ยินหรอก
พิงกี้พิงกี้ ฮันนี่แล้ว
ฮันนี่เป็นอะไร
ฮันนี่ปวดท้องนอนชักกระเดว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 น้ำลายฟูปากเลย
ฮันนี่ได้กินอะไรแปลกๆเข้าไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะป้า
โอ๊ยปวดท้องจังเลย
เธอเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ย พี่หวานพี่หวานอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สิบอกแต่ว่าปวดท้องหายใจไม่ออกหลังจากกินขนมเข้าไป
เมลี่นี่เธอเอายาพิษใส่ขนมฉันหรือเปล่า เมลี่นี่เธอเอายาพิษใส่ขนมฉันหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ ทำไมถึงฉันจะทำอย่างนั้นล่ะ
ก็แกล้งฉันไงเธอไม่ค่อยชอบหน้าฉันอยู่นี่
เหมยลี่เนี่ยไม่มีวันทำแบบนั้นหรอก คนอื่นก็กินนี่นาไม่เห็นจะเป็นไรเลย
สาเหตุจะมาจากอะไรก็ช่างมัน แต่ตอนนี้เราต้องช่วยฮันนี่ก่อน ริเพโล ริเพโล เอ๊ะ ทำไมไม่ได้นะ
นี่ดาเนียเองนะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ดาเนียไปเที่ยวที่คลับรีสอร์ทที่เมืองโกมามูประเทศญี่ปุ่นด้วยล่ะทุกคน
ทุกทัศน์ที่ดาว